สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอดัม Channel นะครับจะพาท่านมาแนะนำหรือสอนการลงทุนให้แก่นักลงทุนมือใหม่นั่นเองนะครับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยจะต้อง ดำเนินการแบบนี้นะครับประการที่หนึ่งท่านต้องเลือกทำเลบ้านให้ได้ก่อนนะครับบ้านที่ท่านซื้อเนี่ยท่านจะต้องสามารถดูแลและสามารถเลี้ยงตัวเขาเองได้เพราะฉะนั้นบ้านลักษณะที่ท่านซื้อท่านก็จะต้อง มีลักษณะอย่างนี้นะครับประการที่หนึ่งคือตั้งอยู่ในทำเลที่ดีนั่นก็คือหน้าสถานศึกษาแหล่งธุรกิจร้านค้าและศูนย์ราชการนะครับใกล้ๆอย่างนี้ถือว่าเป็นทำเลที่ดีประการที่สองท่านสามารถปล่อยเช่าได้นะครับเพราะว่าการปล่อยให้เช่านั่นแหละสิ่งที่เราต้องการก็คือท่านจะสามารถใช้ให้บ้านเนี่ยทำงานแทนท่านทั้งในยามหลับและยามตื่นได้ดังนั้นถ้าท่านปล่อยให้บ้านเช่าได้เนี่ยท่านก็ประสบความสำเร็จแล้วในการดำเนินธุรกิจมือใหม่นั่นก็คือท่านเอาค่าเช่าเนี่ยมาผ่อนบ้านส่งบ้านนะครับได้สบายๆเมื่อเลยเวลาไปประมาณสิบปีท่านก็ได้บ้านเป็นของตัวเองนั่นก็คือประการแรกที่ท่านสามารถจับเงินล้านได้ทันทีถ้าท่านทำงานเก็บเงินเดือนเนี่ยสิบปีท่านจับเงินล้านได้ไหมครับท่านสะสมได้ไหมครับแต่นี่บ้านเนี่ยราคาซื้อตอนนี้สองล้านกว่าถ้าสิบปีก็คงจะสี่ล้านกว่าเพราะนั้นในช่วงระยะสิบปีระยะเวลาสิบปีเนี่ยท่านสามารถจับเงินสี่ห้าล้านได้เนี่ยท่านถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำวิธีการลงทุนให้ท่านลักษณะเช่นนี้น่าลงทุนทีเดียวและประการที่สองก็คือถ้าบ้านอยู่ในทำเลที่ผมว่าทำเลดีอย่างว่าเนี่ยนักลงทุนมือใหม่ก็สามารถที่จะปล่อยบ้านได้ทันทีปล่อยแล้วก็ได้กำไรด้วยนะครับแล้วสามารถเอากำไรไปปิดธนาคารได้ท่านก็สามารถที่จะ ซื้อบ้านหลังที่สองได้ อีก ครั้งแรกซื้อหนึ่งหลังครั้งที่สองเมื่อได้กำไรซื้อสองหลังนะครับซื้อสองหลังหรือประการที่สามขายบ้านเราขายบ้านหมายถึงว่าเราขายบ้านได้เต็มราคานะครับคือผ่อนเสร็จปิดเสร็จกับธนาคารแล้วเราก็สามารถขายบ้านได้ได้เงินทุนมาก้อนหนึ่งนะครับท่านก็สามารถลงทุนได้ในลักษณะแบบนี้หาทำเลแบบนี้ท่านก็จะลงทุนได้อีกสามหลัง นะเราไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่เขาเรียกว่านักลงทุนมือใหม่ใช้เงินให้ทำงานแทนท่านทั้งในยามหลับและยามตื่นเงินของท่านก็คือเงินที่ท่านกู้มาทั้งนั้นดังนั้นท่านจะต้องบริหารงานให้รอบคอบเพราะนั้นการรอบคอบก็คือการที่ว่าถ้าแบงก์ธนาคารปล่อยให้ท่านได้ปล่อยเงินกู้ให้ท่านได้แสดงว่าเขาเซฟให้ท่านแล้วนะครับธุรกิจนั้นก็จะไม่เจ๊งดังนั้นเนี่ยเรามีบ้านแบบนี้ให้ท่านชมนะครับท่านมาชมได้นะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะครับเรามีของแถมด้วยจูงใจให้นักลงทุนมือใหม่นะครับก็คือแถมแอร์มุ้งลวดเหล็กดัดเคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็ถ้าใครโอนบ้านในเดือน ธันวาคมนี้นะครับเราก็จะแถมทองคำให้ อีกหนึ่งบาทเป็นกำลังใจให้แก่นักลงทุนมือใหม่นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับก็ลองติดตามมาดูมาชมกันนะครับ ขอบพระคุณครับ